คุณผู้ชมต้องทำดูสีช้าง เตรียมขบวนให้พร้อมเดี๋ยวก็จะเท บุญพระเวทวัดบ้านท่าลาดนะครับตำบลศรีนรงค์อำเภอ ชุมพลบุรีงามทีเดียวดูช้างกำลังพักอิริยาบถ เต็มลานเลยมองไปด้านนู้นก็มีแต่ช้างกำลังทยอย เข้ามาในบริเวณ งานด้านนั้นก็จะเป็นการแสดงพระธรรมเทศนานะครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็นขบวนรถเตรียมพร้อมที่จะแห่ประดับประดาอย่างสวยงามทีเดียว สวยงามมาก ช้างแต่ละเชือกละเชือก สวยจริงๆสง่างามจริงๆ รอบๆนี้ต้นไม้ก็จะมีแต่ช้างพักนะครับท่านผู้ชม พักอิริยาบถรอความพร้อม ทางด้านกองอำนวยการพิธี พร้อมจะประกาศประชาสัมพันธ์ ให้ขบวนพร้อมที่จะแห่ไปยังวัด ท่าลาดนะครับท่านผู้ชมสวยงาม ตระการตาอาล่าลังตระการตาสง่างามจริงๆนะครับ
มาละ ตาวไตดอกลุงเพ
ตามต้นไม้ต่างๆจะมองไปจุดไหนพื้นที่ใดก็เจอแต่ช้างช้างช้างงานช้างจริงๆสวยงามจริงๆพลายโพธิ์ทองน่ารักจริงๆนะครับ นู่นฝั่งนู้นก็ขบวนช้าง กำลังเตรียมรออยู่ฝั่งนู้นเยอะแยะไปหมดเลย
สนใจ
ตระการตาอล่ารามมากเลย มองไปที่ไหนก็เจอแต่ ช้างเต็มพื้นที่ทีเดียว
อย่าได้ฮ้อนกระ
สุดยอดจริงๆอลังการใหญ่โตมโหฬารจริงๆท่านผู้ชม
บ้านเพิ่นชื่นของไทย ฉันเคยเรียนกันเอาไว้สิ
เนี่ยดูสิ พักผ่อนอิริยาบถตามร่มไม้ ตามต้นไม้สวยงามจริงๆ อันนี้หญ้าอะไรครับผม เป็นข้าวหรือเป็นหญ้าครับเป็นหญ้าเหรอเป็นหญ้าขอโทษทีครับผมหญ้าอะไรนะครับ เหรอแต่เหมาะสำหรับให้อาหารช้างเนาะ โอ้ โอเคขอบคุณนะครับนำไปให้ช้างเนาะไปส่งช้างเนาะครับผมนำอาหารไปส่งช้างท่านผู้ชม ช้างเขาก็จะกิน หญ้าอาหารนั่นแหละหญ้านี่สวยสวยสดสด เอามาให้รับประทานช้างกินอย่างอิ่มหนำพีทีเดียวนะครับเจ้าหน้าที่ก็จะนำหญ้า มาให้ช้างได้กินนะครับ ดูสิเขากินไปแล้ว อิ่มหนำสำราญหญ้าอ่อนทีเดียว นะครับ เตรียมให้อิ่มเวลาเดิน ไปก็จะได้ไม่กระหายหิวท่านผู้ชมสวยงามทีเดียว สวยจริงๆนี่แหละจังหวัดสุรินทร์มาก็ต้องได้เห็นช้างเป็นโลโก้ งาก็สวยก็สง่าดูเฉพาะตัวนี้สิสวยจริงๆโอ้ กินไปแล้วกินหญ้า อร่อยทีเดียว เนี่ยหญ้า เขากำลังกินหญ้าเราก็อยู่ห่างๆกันแล้วกัน โอ้ เยี่ยมจริงๆเนี่ย บรรยากาศตอนนี้นะครับ ช้างก็ได้กินหญ้าอย่างอิ่มหนำสำราญทีเดียว ดูสิงูนก็กำลังทยอยเดินทางเข้ามาเรื่อยๆ ช้างเยอะจริงๆเห็นเจ้าหน้าที่บอกว่าร่วม100 เชือกแต่ยังไม่ได้นับว่าเป็นเท่าไหร่แต่ดูแล้วคงจะอลังการไม่ใช่น้อยทีเดียวท่านผู้ชม
ยามเมื่อเจ้าให้สุขและสุกาสาเพทิรัฐา ทั้งมวลถูก สาใบ ดอกไม้ ในไปกวางสร้างมาทองให้ขัดสนุสนุอี ใจเอาพระ ไทยผู้
ท่านผู้ชมครับนี่ถ่ายจากด้านบน ดูมุมสูงสวยงามทีเดียว สวยจริงๆท่านผู้ชมจ๋าดูมองไปด้านล่าง เป็นช้างที่ มองไปด้านไหนก็เต็มพื้นที่ไปหมดเลย สวยงามจริงๆ สุดยอดเลย เนี่ยดูสิ มองมามุมสูง เห็นขบวนช้าง แล้วสุดทึ่งอารามตระการตาจริงๆสวยงามมากเหลือเกินนะครับ เต็มพื้นที่มองไปเจอแต่ช้างช้างช้าง เรื่องของช้างทีเดียวตอนนี้กำลังประกาศเรียก ให้ช้างรวม พร้อมนะครับดูสิ อันนี้ผมถ่ายจากมุมสูงไปนะครับ
มาซอยกันมาซอยกัน แขกทั้งคุณแขก มา มา มาจับช้าง มาจับช้างมาจับช้าง
สวยงามมาก ดูสิมองจากด้านบนลงไปเป็นภาพบรรยากาศที่ สวยงามตระการตาจริงๆ ช้างแทบจะเต็มพื้นที่ไปเลยตอนนี้มองไปด้านนู้นเขากำลังให้คนที่จะ นั่งบนหลังช้างเตรียมขึ้นไปนะครับไปเพื่อที่จะ เตรียมให้ความพร้อมนั่งให้เต็มหลังช้างทุกเชือก แล้วก็ขบวนก็จะได้นำออกไปที่ บนถนนหลักมุ่งหน้าไปสู่วัด นะครับสวยงามจริงๆ
บอกได้นะครับเพราะว่า เราจะได้จัดให้ถูก สาธุเด้อเพียนะตกความหวังทางไกล พาสิลังหนีดอกไว้ ตามประเพณีเขาละกัน
มีรถแห่ด้วยท่านผู้ชม
ตามประเพณี
สวยงามมากจริงๆ
ตามที่ผูกผ้าขาทวนถูกขบวนบันแล้วถูกเทียม
โอ้สวยจริงๆ มีขบวนรถแห่ด้วยนะครับ
เอาละจูกัน
โอเคผู้ชมเก็บภาพบรรยากาศคลิปนี้เพียงเท่านี้ก่อนกันแล้วกัน ตอนนี้ขบวนด้านล่างกำลังเตรียมความพร้อม เพื่อจะได้ระบุสรุปเวลาแห่ไปจากนี่ไปวัดก็ใช้เวลาพอสมควรขบวนจะยาวมากเลย
พี่น้องช้างเราท่านไหนที่แขกยังไม่จองก็เชิญเลยครับผมเชิญมาอยู่ที่นี่เลยครับรอรับแขกได้เลยครับรอรับแขกได้เลย แขกท่านไหนผมก็จะ
โอ้สวยมากเลยดูช้าง เชือกนี้สิ อย่าดู ช้างเชือกนั้นสวยงามทีเดียว โอ้ กำลังเตรียมทยอยขึ้นนะครับ โอเค เดี๋ยวพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ